คือตอนนี้เนื่องจากคุณหลวงพอทำเสร็จแล้วเขาไปเข้าตาหน่วยงานราชการ ถ้ากลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่มีอายุอยู่ประมาณเกิน1 ปีแล้วเนี่ย ไปยื่นที่ธกสได้เลย นะว่าร่วมปลูกพริกกับคุณหลวง แล้วธกสเขาจะเอาโครงการของคุณหลวงไปเขาจะอนุมัติ อันนี้เร็วเลย แต่ว่า ต้องผ่านการคัดเลือกจากคุณหลวงก่อน
ใช่
ถ้าทีนี้เดี๋ยวเราก็ดูว่า ใครจะปลูกกี่ไร่แต่ไม่อยากให้ปลูกเยอะนะให้ช่วยๆกันเต็มที่2 ไร่
แค่กำลังก่อน
2 ไร่พี่ก็จะเป็นลมแล้ว
แค่กำลัง
นะบางคนแหมเล่นแบบนี้เลยกูไร่หนึ่งได้กำไรแสนก็4 ไร่แล้ว400,000คือมันคิดง่ายแต่ว่าเวลาทำมันเหนื่อยพอเหนื่อยแล้วมันจะท้อ เรายังมีเวลาอีกหลายปีคุณหลวงยังไม่ตายหรอก
ใช่ไม่ตาย
นะ ทำมันไปเรื่อยๆ
ใช่
แต่ขออย่างเดียวว่าทำแล้วอย่าไปขายคนอื่น
เออ
ใช่ไหมพอตลาดมาโอ้ย40
ใช่
บาทแห่ไปขายคุณหลวงไม่มีของส่งโรงงานเพราะพอส่งเสริมเสร็จแล้วก็ไม่เอาของใครแล้ว คุณหลวงไม่ซื้อของคนอื่นนะซื้อเฉพาะในกลุ่มเราก็ไม่ต้องไปใช้เคมี นะครับใช้สินค้าที่คุณหลวงผลิตเองเนี่ยเขาใช้กันไม่กี่ตังค์เลยต้นทุนก็ถูก คนอื่นใช้กันตั้ง 4-5 หมื่นนี่เป็น20-20,000เนี่ย ก็กดแล้วกดอีกก็ไม่ได้เอากำไรอยากได้พริกเพื่อส่งขายต่างประเทศ
ใช่
ไปกำไรตรงพริกในขวด นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้าใครสนใจ ก็ ลงชื่อว่า
ลง
ชื่ออะไร
ชอบ
นามสกุลอะไรมีเบอร์ติดต่อแล้ว ปลูกกี่ไร่ เพราะถ้าปลูกเยอะเดี๋ยวจะมีการพูดคุยสัมภาษณ์กันว่ามีกำลังไหม ถ้าปลูกสองคนตายายนะและหรือว่าฉันและเธอเนี่ย2 ไร่พอแล้ว
ใช่เอาแค่ลำไหว
ถ้า สองตายายมีลูกมีอะไรก็ไม่ว่านะต้องคุยกันนะอย่าบางคนอย่าโลภบางคนโลภแล้วทำไม่ไหวเพราะไม่ไหวแล้วมันเหนื่อยท้อแท้
ทำแค่เราเก็บเองไม่ต้องจ้าง
ไม่เก็บแต่จ้างเพราะมันดก มันดก
ใจจะเก็บเองนะ
นี่ที่วังไซปูนสำรวจมาแล้วนะ ไร่เดียวนะรอบแรกเก็บ4 ตันนะ
ใช่
คนอื่นยังไม่ถึงนะของคุณหลวงได้เพราะพันธุ์ก็ของเราเอง
เพราะอาชีพเก็บพริกรับจ้าง
เราจ้างนะตอนนี้เก็บรอบแรกนี่สำรวจคุณหลวงยังไม่เชื่อนะนี่หัวหน้าเขาบอกว่า
เนี่ยเขาเก็บจะไปเนี่ย
เก็บรอบ เก็บรอบแรกนี่4 ตันคุณหลวงบอกนี่เก็บรอบแรกนี่4 ตันเท่ากับคนอื่นปลูกทั้งปีนะคนอื่นปีละ4 ตันต่อไร่ของเราครั้งเดียวแล้วเรายังเก็บอีกตั้ง6 เดือน
ใช่
ใช่ไหม คุณสมบัติอีกอย่างคือสมาชิกที่ร่วมปลูกกับคุณหลวงนี่ต้องเป็นหนี้นะ
เป็นดิ
ใครไม่เป็นหนี้นี่อยู่บ้านนะ เพราะว่าเอาที่เป็นหนี้แต่ที่ถามมานี่เป็นเยอะเป็นทุกคนเลย
เป็นนี่อ่ะ เป็นทุกคน
นะ
เป็น
ก็คือขั้นแรกเนี่ยเดี๋ยวจะให้คุณยอดเนี่ย รวบรวมเพราะคุณหลวงไม่ค่อยมีเวลา
ใช่
รวบรวมก่อนแล้วก็แจ้งด้วยว่าเป็นหนี้เพราะคุณหลวงจะได้ไปยืนยันกับธกส ใครทางธกสที่นี่ธกสที่ไหน
บ้านบึงครับ
ที่บ้านบึงใช่ไหม
ที่ผ่านมาตรงนี้ครับ
นะเดี๋ยวเอาโครงการนี้ไปยื่นที่ธกส ในนามรวมกลุ่มกันไปในนามวิสาหกิจชุมชนของเรา ปลูกข้าวมาก็คุยกับยอดเฮ้ยวิสาหกิจชุมชนชื่ออะไรนะปุ๊บ
ผู้ปลูกข้าว
บอกว่าเฮ้ยมึงเปลี่ยนเถอะ เพราะมึงปลูกมาตั้งนานแล้วแม่งไม่รวยสักที
เอาปลูกพริก
มึงเปลี่ยนมาปลูกพริกเหมือนเขาเหอะ บอกมึงเปลี่ยนชื่อเลยเหอะ
เปลี่ยน
นะ เปลี่ยนชื่อเลย
ใช่
นะแล้วก็คัด
ปลูกพริกจะได้รวย
กรรมการแล้วก็เราก็ทำกัน เราต้องเป็นวิสาหกิจชุมชนวิสาหกิจชุมชนนี้เทียบเท่ากับบริษัท